อยากให้หลวงตาอธิบายเรื่องการสวดมนต์กับการทำธุรกิจนะครับ จะทำอย่างไรให้สวดมนต์และธุรกิจเราเจริญก้าวหน้าเงี้ยครับ
โอ้ยง่ายจะตายไป เราอยู่กับใครล่ะ เราอยู่กับมนุษย์ด้วยกัน แล้วก็วิญญาณใช่ไหม
ครับ ครับ
วิญญาณพวกนี้ไปมาจากมนุษย์นะยิ่งวิญญาณสมัยนี้นะ <laughs> ตายก่อนกำหนด <laughs> มากขึ้นทุกวันเพราะโลกไง เพราะนั้น ในความเห็นของหลวงตาที่ฝึกมาเนี่ยนะ หลวงตาว่าวิญญาณนะ ช่วยมนุษย์มากที่สุด วิญญาณนี่แหละ เป็นตัวช่วย เพราะวิญญาณเนี่ย ไม่ต้องเลี้ยงอะไร สวดมนต์ให้เขาแค่นี้
ครับ
พอสวดก็สว่าง เขาก็มาสวดกับเราเขาก็ได้บุญก็ได้อายุใช่ไหมเขาไม่ช่วยเรามีไหม ไม่มี หลวงพ่อท่านสอนไว้นะ ให้คบกับวิญญาณ สมัยที่หลวงตาออกจากถ้ำใหม่ๆหลวงตาไม่ได้บอกมาสวดมนต์นะ ไปแผ่เมตตาทั่วโลกทั่วประเทศ ทั่วประเทศก่อนแล้วค่อยออกไปนอกโลก ออกไปต่างประเทศ ออกไปกำลังกำลังเพลิน โลกมันระบาดเลยไม่ได้ออกไปซะ <laughs> ประมาณนั่นแหละ วิญญาณเนี่ยเวลาเรานึกเนี่ยเขารู้ฮะ โดยวิญญาณที่เป็นทุกข์นี่นะผมออกจากร่างเป็นทุกข์เนี่ย พอได้บุญจากเราเนี่ยได้บุญจากหลวงพ่อเนี่ยเขาเปลี่ยนความเป็นทุกข์เนี่ย ว่าเขาเกาะเราไหม เกาะ เวลาเรานึกเนี่ยเขารู้ ถ้าเขาทำได้เนี่ยเขาจะทำให้ทันที เพราะฉะนั้นอย่าลืม หลวงพี่ไหนๆก็จะบวชนานไหมล่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังบวชนานใช่ไหม จะเป็นประโยชน์กับ มนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลาย ในอนาคตข้างหน้านะฝึกไปเรื่อยๆนะ ถ้าใครมาหา ตู้เนี่ยนะ ให้ดึงไปที่วิญญาณ อ้าวก็บอกเขาเดี๋ยววิญญาณช่วย
ครับ
ช่วยเขาหน่อยเนี่ยอย่าให้เสียชื่อนะประมาณนั้นแหละ วิญญาณคือหลวงพ่อก็ท่านก็เป็นวิญญาณอยู่ <laughs> เพราะท่านไปแล้วไง ท่าน <laughs> ท่านมีรูปก็จริงอะ รูปท่านเนี่ย ไม่เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวแต่นามธรรมคือบารมี เพราะนั้นเวลาเรานึกถึงท่านเนี่ย เราก็บอกท่านสิ หลวงพ่อช่วยเขาหน่อย แล้วก็ดูผลงานกันแล้วกัน นั่งดูผลงานว่ามันเป็นยังไง ใช้โลกวิญญาณเอา จะไปบอกมนุษย์คงยากอะ ยุคเป็นตัวใครตัวมัน เอาถามเลย ก็สวดละ พอสวดเราก็สว่างไง วิญญาณแถวนั้นก็มาเอาบุญกับเราไง
ก่อนสวดต้องบอกเขาก่อนไหมอะไรเงี้ยครับหลวงตาจะแผ่ให้เขายังไง
ง่าย อธิษฐานตลอดชีวิตเลยไม่ต้องบอกเขาหรอก
ครับ
บุญกุศลบุญบารมีเนี่ยใครอยากได้มาเอาเลย
อืม
มนุษย์ก็ได้วิญญาณก็ได้
แล้วเราจำเป็นต้องสวดที่ทำงานเราไหมครับวิญญาณ
สวดที่ไหนก็ได้
ถึงจะได้
วิญญาณเขาเห็นไกลนะ
ครับ
อย่างพวกเทวดาเนี่ยไม่ใช่เขาไปดูแลเรา ตามติดๆไม่ใช่
อืม
เขานั่งอยู่ไหนเขาเห็นเราทำอะไร
ครับ
เหมือนตู้นั่งอยู่เนี่ยนะนึกถึงบ้านก็เห็นแล้ว บ้านก็อยู่อย่างนู้นแต่ไม่รู้ว่าคนที่บ้านเขาทำอะไรไง
อืม ครับ
แต่ถ้ารู้ออกจากร่างเมื่อไหร่นะตู้เห็นหมดแล้วใครทำอะไร บ้านมีใครมั่งมีวิญญาณมีมนุษย์อะไรเนี่ย ก็วิญญาณนะ
ครับ
ต้องเข้าใจวิญญาณ
และไม่ใช่ว่าถ้าเราอยากให้ดวงวิญญาณช่วยเรานี่เราต้องเอาอาหารไปเซ่นไหว้อย่างเงี้ยเขา
โอ้ย วิญญาณ กินของเส้นกับวิญญาณ
ที่ต่ำ
หยาบหยาบนี่
อืมครับ
มันยังกินอยู่
อืม ถ้าจะให้คนช่วยเรามีระดับสูงขึ้นก็สวดมนต์เพราะให้เทวดามาช่วยครับ
ความสว่างไงอายุไง
อืม
มันต้องพิสูจน์นะโต
ครับ
ถ้าพิสูจน์ได้จะไม่ขี้เกียจนะ
อืม เพราะอย่างมีคนถามมานะครับหลวงตาว่าทำไมการที่เรามาสวดบทจักรพรรดิเนี่ยครับถึงสัมผัสในโลกของวิญญาณได้ครับ
โอ้โหจักรพรรดิมันเป็นของใคร พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดินะ
ครับ
พอท่านเสวยเป็นจักรพรรดิแล้วท่านก็เอาไปไม่ได้แล้ว
อืม
ทิ้งไว้ในโลกเนี่ยสมัยที่หลวงตาฝึกกับหลวงปู่นะท่านให้ไปดูแล้วสมบัติอยู่ที่ไกล เนี่ยองค์เนี้ย
อืม
องค์นี้รักษาจักรอยู่เลยนะ
ครับ
เนี่ยคุดเนี่ยรักษาจักรอยู่ อย่างอื่นไม่พูด เอาแค่คุดคุดพอ อย่างอื่นก็ไป ไปดูเองกันแล้วกันเอาก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆเนี่ยก็เห็นแล้ว เห็นยากเลย
ครับ
จริงไหมอิ๋ว
และอย่างเวลาที่สวดใหม่ๆนะครับส่วนใหญ่จะชอบฝันถึงญาติที่ เสียชีวิตไปแล้วไงครับ
ใช่ ญาติมีทุกข์ก็ดี
แต่เมื่อก่อนสวดบทอื่นหรือแผ่เมตตายังไงไม่เคยมาเข้าฝันไงครับ
มันมันอยู่ที่พลังงานของบทสวด
อืม
จักรพรรดิคือพุทธะ
ครับ
เข้าใจไหมบารมีเยอะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้านั้น ไม่มีใครไม่เกิดเป็นจักรพรรดิตู้ก็เหมือนกันเนี่ยอนาคตเนี่ย เป็นจักรพรรดิแน่นอน ถ้าสร้างบารมีอยู่ ไม่ใช่ของใครบอกว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใครไง
ครับ
โลกเนี้ย ของใครไหม
อืม
ไม่ใช่ของเราเนี่ยฝึกเถอะฝึกไป เวียนว่ายตายเกิดมันแป๊บเดียวนะบอกเนี่ยชาติเนี้ยแป๊บเดียว เนี่ยร้อยปีสี่หมื่นวันวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่หมดไปวันแล้วนะ
ครับ
อยู่เยอะกี่วันนะ จริงไหม
อืม
จะอยู่กี่วันใครอยู่กี่วัน สองหมื่นวัน หลวงตาเนี่ยคงไม่จะ ไม่กี่พันวันหรอก <laughs> ไปแล้วล่ะไม่อยู่ ไปแล้วไปไหนเนี่ย จะเกิดไม่เกิดล่ะ จะเกิดก็ต้องฝึกไว้ไม่เกิดก็ต้องฝึกนะ ฝึกสละ เอาสละกิเลสตัณหาอุปทานเนี่ย
ครับ
สละเอาไว้ในโลกเนี่ยเอาไม่เอาไปด้วยไง มันก็ไม่เกิดแล้ว
อืม
เห็นยากตรงไหน แต่มันยากคือยังมันยังออกไม่ได้ไง ใช่ไหม <laughs> มันออกจากพวกนี้ไม่ได้ออกความรู้สึกพวกเนี้ย
ครับ หลวงตาครับอย่างขณะที่เราสวดมนต์นะครับคือเราสวดแล้วนึกถึงหน้าญาติที่เสียไปเงี้ยครับคือนึกปุ๊บเขาจะได้บุญทันทีเลยไหมครับ
ถ้าเขาอยู่ในภูมิที่ได้ได้ทันทีเลยนะ
อืม
ไม่ได้ก็ข้างล่างนะมันลงไม่ได้
ครับ
หรือไม่ก็เกิดเข้าท้องมาเป็นมนุษย์แล้วไม่ได้แล้ว นอกนั้นได้หมดอะ
อย่างคือถ้าญาติเรายังมาเข้าฝันเราอยู่แสดงว่าเขายังไม่ไปเกิดเลยครับหลวงตา
ยังติดต่อกันได้อยู่
อืม
ยังติดต่อกันได้อยู่
ครับ
แสดงว่ายังอยู่ ในภูมิที่ติดต่อได้ มนุษย์กับวิญญาณเนี่ย มันคุยกันไม่รู้เรื่องเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะวิญญาณมันไปจากมนุษย์ จริงไหม ไอ้ที่เขาในทีวีนะเขาติดต่อวิญญาณนั่นน่ะอันนั้นมันจริงมั่งไม่จริงมั่งใช่ไหม ถ้าอารมณ์ดีๆมันก็โอเค
ครับ
ถ้าอารมณ์ไม่ดีมันก็ไม่เห็นว่าวิญญาณวิญญาณมันต้องอารมณ์ดีถึงจะเห็นวิญญาณนะ จริงไหมอารมณ์ไม่ดีมันไม่เห็น คืออารมณ์ดีเนี่ย มันจะสัมผัสได้ทั้งดีหรือไม่ดีไง ถ้าอารมณ์ไม่ดีเนี่ยมันสัมผัสดีได้ไหมไม่ได้เพราะเราในหลากหลายอารมณ์วันหนึ่งอะ ถ้าเราทรงอารมณ์ได้เนี่ยอยากทรงให้ได้ต้องมามันสวดมนต์ไง ก็มากินนอนสวดมนต์นะ วันไหนอารมณ์ไม่ดีก็กินเยอะๆแล้วก็ไปนอน นอนแล้วก็จะหลับฝัน
หลวงตาครับแล้วจริงๆแล้วโลกของวิญญาณหรือว่าผีเนี่ยครับน่ากลัวจริงๆไหมครับ
อืม ไม่น่ากลัวหรอก ผี บางวิญญาณมันทรมานเป็นทุกข์นะ
อืม แล้วจริงๆผีเขาชอบทำร้ายเราหรือแกล้งเราจริงไหมครับ
อันนั้นมันในหนังแล้ว แต่มีนะวิญญาณที่มีเป็นอาฆาตเรา
ครับ
เราเคยไปฆ่าเขาอะ นั่นใช่
อืม
มันเอาเรื่องนะ เจอมันมันเอาเรื่องนะ
ครับ หรือไม่วันไหนถ้าเราลืมสวดมนต์ก็จะมีวิญญาณมาคอยเตือนเราไงครับหลวงตา
นั่นคือพวกเราเขาอยากได้บุญ
ครับ
อยากได้อายุ
อืม อยากให้หลวงตาอธิบายเรื่องการเอาจิตไปทำงานขณะที่สวดมนต์ครับ
โอ้โห มันต้อง มันต้องชินแล้วตุ๊
ครับ
ตุ๊ไปกราบพระที่ไหนวัดไหนก็ตามนะ ถ้ากราบอย่างหลวงพ่อท่าน ท่านสอนนะนั่งคุกเข่าลงมองภาพท่าน ถวายชีวิตพุทธังชีวิตตังเมปูเชมินั่นแหละ ธัมมังชีวิตตังเมปูสังฆังชีวิตตังเมปูแล้วก็กราบช่วงกราบในตู้ก็มองแล้วจ้ะ
ครับ
ตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจนะ มันก็บันทึกพระที่เรากราบ ใช่ไหมล่ะเออ เรากราบบ่อยๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึก เรามาเนี่ยนั่งคุกเข่าปั๊บมองปุ๊บเนี่ยมีความรู้สึกแล้ว ตาเห็นรูปเนี่ย จิตจะสัมผัสความรู้สึกละ อาจจะขนลุกอาจจะสว่างอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้เวลาเราไปไหนกราบพระที่ไหนเนี่ย เราก็อธิษฐานนะ กระแสของจักรพรรดิบารมีเพิ่มเข้าไปในพระองค์นั้น ใครสวด ที่ไหนก็มาที่พระแผ่โลกวิญญาณแถวเนี้ย ทุกครั้ง มันมีมากกว่านั้น
ครับ
อธิบาย แบบสั้นๆ ใช่ไหมนั่นคือผู้มีประโยชน์ ทีนี้ เวลาเราตู้สวดอยู่เนี่ย ตู้กำหนดไปปั๊บมันไปหมดเลย สถานที่เราเคยปราบ เคย เคยไปกราบเคยไปที่ฐานเคยนั่นน่ะมันไปหมดเลย ใช่ไหม มันไปหมดนะ สวดนะ ทำงานไหมหลายที่ไหม
ครับ อืม
จิตคนเนี่ยสามารถจะแยกไปไม่มีประมาณ
อืม
ผู้มีฤทธิ์เนี่ย แยกไม่มีประมาณ
ครับ
นิมนต์ไปสามที่ยังไปได้สามที่พร้อมกันเลย เออ มันแยกได้ ปัญหาอย่างเดียวมีฐานไหมอ่ะเนี่ยฐานที่เรามาทำเนี่ย มันยากตรงเนี้ย
เพราะอย่างปัจจุบันเวลากราบพระกันไม่ก็ไม่ค่อยจะมองหน้าพระกันนะครับหลวงตา
ไม่มองหน้าก็ไม่บันทึกไม่มองภาพเราก็ไม่บันทึก
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเรามองทางโลกแล้วทำไมเรามีความรู้สึกล่ะ
อืม
เออ ทุกมองสาวๆหรือมองหนุ่มๆทุกมีความรู้สึกแล้วใช่ไหม
ครับ
อาจจะมองพระทำไมมีความรู้สึกอะไรล่ะ
อืม
<laughs> พอมันชิน
ครับ
ชินทางโลกมากกว่าพระ
อืม
ถ้าทุกกรรมพระบ่อยๆนะสวดบ่อยๆนะเริ่มละ เริ่มชินละ ในอนาคตก็เป็นผู้ที่มีประโยชน์แล้ว กับมนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดนะต้องแห่มาหา หาเราแล้ว มันมีทุกข์แน่นอนนะ ใช่ไหมเออ <laughs> มันมาหาเราแล้วมันก็ลืมทุกข์ละ เพราะเหตุอะไร เพราะเราอยู่ในกรรมฐานอยู่ในความสว่าง มัน มันก็ ลืมหมดเลยเพราะมีความสุขอะใช่ไหม มันกลับไปบ้านอะเวลามันเจอมรสุมชีวิตของมันอะ มันเป็นทุกข์มันจะนึกถึงตู้แมว
ครับ
นึก
อืม
พอนึกมันก็บรรเทาทุกข์ นี่นะคือผู้ที่ฉลาดในการบรรเทาทุกข์ ให้มนุษย์สัตว์วิญญาณ เพราะนั้นรีบโกนหัวซะถ้าใครยังไม่โกนน่ะ จะได้มีประโยชน์กับตัวเองและไม่มีประโยชน์คนอื่นนะนี่พูดมายี่สิบปีมาแล้วเนี่ย ยังไม่มีใครโกนเลย <laughs> รู้ฮะ รู้ใช่ไหม <laughs> รู้ไปหมด แต่อดไม่ได้ไง <laughs> รู้ฮะ <laughs> รู้มากด้วยบางคนโอ้ รู้สารพัดรู้ แต่ไม่รู้จักตัวเองหรอก อ้าวก็รู้มากเกินไปไง ถ้ารู้จริงๆว่าต้องฝึกตัวเองให้มันมีประโยชน์ไง อย่างนู้นเนี่ยอายุปู่นี่เนี่ยอายุหกเจ็ดสิบเนี่ย โอ้ถ้าไม่รวยเนี่ย ไม่รู้จะว่าไงอะ รวยแน่นอน รวยบุญด้วยรวยทรัพย์ด้วยรวยบริวารด้วย รวยมนุษย์รวยสัตว์รวยวิญญาณด้วย ไปไหนมันก็จะแห่ไปมนุษย์ก็จะแห่ตาม วิญญาณก็จะแห่ตามอีก โอ้บางทีก็รำคาญเลยซ้ำไป นะเพราะฝึกนี่แหละ
ครับ
ยังมีประโยชน์ นี่ว่าเรื่องจริงนะเนี่ย จริงแท้ๆนะเนี่ยอย่าไปทำร้ายตัวเองแล้วกัน
การทำร้ายตัวเองคืออะไรครับหลวงตา
อารมณ์ไม่ดีไง
อารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดีก็ทำร้ายตัวเองไง ไปว่าคนอื่นเขาก็ทำร้ายตัวเองแล้ว
อืม
จริงไหมล่ะ
นึกเฉยๆได้ไหมครับ
<laughs> นึกก็ทำร้ายตัวเอง
อื
<laughs> นึกดีกับตัวเองก็ดีนึกไม่ดีตัวเองก็ไม่ดีอ่ะ
ม อ๋อ
เออเอาไงอ่ะ
แค่นึกก็ผิดแล้วนะครับ
โอ้โหแค่นึกก็ไม่รู้จักทำแล้วล่ะ
อืม
นี่คือธรรมะ แค่นึกอารมณ์ไม่ดีก็ไม่รู้จักธรรมะแล้ว ใช่ไหม เถียงกันอยู่นั่นน่ะไม่เห็นเหรอ ไม่รู้จักธรรมะสักคนน่ะเถียงกันอยู่นั่นน่ะเถียงว่าทำไม เขารู้เขาไม่เถียงกันหรอก เขารู้จริงๆใช่ไหม <laughs> รู้บุญรู้บาป เขาจะพูดไหม เขาไม่พูด เพราะนั้นไม่รู้เลย จริงไหมเพราะนั้นจะไปเรียน
ครับ
เรียนเนี่ยนักธรรมนักโมหงมหานี่ไปเรียน เรียนเนี่ยเรียนกับพรหมปัญโยเนี่ย สวดมนต์นี่แหละ แล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไง รู้บุญรู้บาปเนี่ยก็โอเคแล้วสุดยอดแล้วล่ะ
รู้นะครับหลวงตาแต่บางทีก็ยังทำไม่ได้ครับ
<laughs> มันยังไม่ชิน
อืม แล้วอย่างที่หลวงตาบอกว่านักปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับต้องอารมณ์ให้ดีอย่างเงี้ยครับ
โอ้อารมณ์ดีมันความดีเข้าตลอดแหละ
อืม
อ้าว สิ่งที่ดีที่ตัวเองทำไว้ไม่มาได้ยังไง
ครับ
ก็หลวงพ่อท่านบอกไว้ <laughs> ข้าเสียดายบุญที่เองทำท่านบอก เองทำมาแต่จำความได้เองก็ทำแล้วบุญน่ะใช่ไหมสวดมนต์ก็คือบุญไปให้ทานหยอดตู้นี่โน่นก็คือบุญน่ะ แต่ถ้าเองอารมณ์เสียบุญมันเข้าไหมท่านว่า ไม่เข้ามันก็บันทึกอารมณ์เสียเข้าไปไง บุญมันก็ตัดไป พออารมณ์ดีเอาบุญเข้ามาอีกแล้ว ท่านอธิบายตัวท่านเองให้ฟังท่านว่าข้าเนี่ยอารมณ์ดีไม่ดีนิดหนึ่งนะท่านนิดหนึ่งนะ บุญที่จะได้เป็นกับกับนู่นท่านว่า ร้อยปีเกิดทีลองตูนคิดดูเนี่ย
ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหกสิบ เกิดมาแล้วก็ทำ พอตายแล้วก็เกิดแล้วก็ทำ พอตายแล้วเกิดแล้วก็ทำ <laughs> ตายแล้วเกิดแล้วก็ทำ รูปลักษณ์ที่ท่านทำไว้เนี่ยเจ็ดชาติย้อนหลังนะคิดดู ยังไปที่ท่านอยู่เลย ใช่ไหมจะเป็นเจดีย์จะเป็นวัดจะเป็นแนวทางปฏิบัติจะเป็นนู่นนี่นั่น โอ้ ลองคิดดูในบุญอ่ะมันก็จะ ข้างหน้าก็ไปข้างหลังมันก็เสื่อมไปเรื่อยๆมันไล่ไปนะ นี่คือศาสตร์ของโพธิสัตว์เขานะว่า ถ้าเรียนโพธิสัตว์แล้วเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องการสร้างกำลังของบุญ สร้างบารมีกำลังใจนี่แหละ
ครับ
มันจะไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยเพราะว่า โลกมันไม่แน่นอน
อืม
ยุคนี้มันดีท่านบอกมันดีได้ไง มันอยู่กลางๆท่านว่า จะว่ามนุษย์เลวหมดเลยก็ไม่ใช่ จะว่ามนุษย์ดีหมดเลยก็ไม่ใช่มันมีทั้งดีทั้งเลว แต่ถ้าเองไปยุคภาษีนะ ไม่มีเลวสักอย่างเลย ดีล้วนๆแล้วเองจะสร้างบารมียังไงท่านบอก ใช่ไหมมีสองโลกโลกเกิดกับโลกตาย มนุษย์ไม่ต้องทำอะไร นี่คือมนุษย์นี่คือโลกเจริญแล้วเสื่อม ยุคนี้คือยุคที่ต้องทำ เองต้องรีบเกิดรีบทำรีบตาย เองต้องรีบตายแล้วรีบเกิดแล้วรีบทำ <laughs> สักพักเป็นกาลียุคแล้ว ต่อภาษีนะ พอกาลียุคปั๊บมนุษย์ ทำอะไรไม่ได้แล้วเองเกิดมาสร้างบารมีไม่ได้แล้ว รอให้มนุษย์มัน เข้าใจ อายุยืนขึ้นยืนขึ้นนู่นนั่นนะตัวเองเริ่มลงมาเกิด พอยุคพระศรีเองก็ทำได้ไม่มากแล้วพอเลยพระศรีนะ เป็นสุญญากาศไปละ ไม่มีมนุษย์ละในโลกนะ มีวิญญาณอย่างเดียวแล้วเองก็ทำอะไรไม่ได้แล้วจะไม่เป็นรอนู่น รอกลับหน้าพระพุทธเจ้ากลับหน้ากว่าจะพัฒนาโลกมาอีกเดี๋ยวจะสร้างบารมีอีก โห รีบซะใครยังไม่โกนหัวก็รีบโกนซะ รีบ รีบมาสวดมนต์
แล้วการที่เราจะไปยุคพระศรีนะครับหลวงตามันยากเหมือนที่เขาบอกไหมครับ
ไม่ยากไม่ยากตุสวดมนต์นี่แหละ เวลานอนที่ไหนก็สวดให้หลับที่นั่นนะ
อืม
ท่านว่ายุคพระศรีนี่ชาติเดียว
ชาติเดียว
เกิดชาติเดียวเนี่ยไม่ต้องเกิดอีก
อืม
อ้าวก็ไม่เกิดทำไมล่ะ
ครับ
อ้าวตายไปก็เป็นเทวดาก็รอพระศรีไง
อืม
ไม่ใช่พระศรีมาแล้วนะไม่ใช่มันยังไม่มา
ครับ
ที่เขาบอกมาแล้วมาแล้วอะไร
อ๋อไม่ใช่
ยังไม่มาไม่ใช่คนละสี
<laughs>
<laughs> มันคนละสี นู่น มันต้องนู่นนะ
อืม
มันอีกล้านกว่าปีมนุษย์นู่น
แต่ถ้าเกิดว่าชาตินี้เราเกิดพลาดตกภูมิไปข้างล่างครับหลวงตาจะทันยุคพระศรีไหมครับ
ก็รอพระพุทธเจ้าอีกองค์ข้างหน้านู่นแหละ ถึงจะเกิดยังไงก็เกิดอยู่ฮะลงข้างล่างฮะ
ครับ โอ้แต่มันลงไปทีนี่กว่าจะขึ้นมามันยาวนานขนาดนั้นเลยครับหลวงตา
มันก็ยาวอยู่นะเพราะว่ามัน ขุมใหญ่ก็หลายขุมขุมเล็กๆอีกเป็นร้อยขุมอะ มันไม่ใช่ลงไปง่ายๆนะไอ้นรกเนี่ย นึกว่าจะลงง่ายๆนี่ไง <laughs> ถูก มันไม่ใช่ลงง่ายๆหรอก
ครับ หลวงตาครับถ้าเกิดว่าอยากเปิดร้านเช่าบูชาพระที่ต่างประเทศเนี่ยครับอยากช่วยกระจายรูปลักษณ์แต่ถ้าเราเอาเงินที่ เหมือนแบบบูชาได้มาใช้จ่ายส่วนตัวด้วยแล้วก็แบ่งไปทำบุญด้วยเงี้ยครับหลวงตาแบบนี้จะบาปไหมกลัวว่าจะติดหนี้สงฆ์นะครับ
ถ้าพูดถึงบาปมันก็บาปนะ
ครับ
ถ้าพูดถึงไม่บาปมันก็ไม่บาป เมื่อเราอะ เรานึกว่าบาปก็บาปไหม
อืม
เรานึกว่าไม่บาปมันจะบาปไหม
ครับ
ไม่บาป
อืม
ไม่เห็นยากเลย ถ้างั้นก็บาปหมดละ
ครับ
ที่วัดก็มี ท่านว่า <laughs> มันเป็น มันอาศัยซึ่งกันและกัน เหมือนพระใหญ่เนี่ยเราสร้างพระใหญ่เนี่ยมันก็เลี้ยงพระเล็กเลี้ยงพระเล็กเลี้ยงคนปฏิบัติธรรม เข้าใจไหม
ครับ หลวงตาบอกถ้าทำก็อย่าไปกลัวนะครับ
มาเอง พูดถึงเข้าใจในการสร้างบารมี มันต้องทำยังไงให้อยู่นานๆทำไงให้คลื่นบุญอยู่นานในโลกนี้
ครับ
เพราะโลกนี้มีรูปมีนาม เราเราเป็นไม่มีรูปเป็นนามแล้วก็ยังได้บุญจากรูปนามในโลกมนุษย์เนี่ย ให้พิจารณาว่าสวดมนต์ทำไมสวดมนต์นะหลวงพ่อท่านให้พิจารณาสวดแล้ว มีประโยชน์หรือไม่มีอะไรต้องพิจารณา ต้องเข้าใจกันว่าว่าจะเกิดอย่าไปคิดสั้นคิดไปชาติเดียวไม่ได้ ต้องคิดไปนู่น คิดไปนู่นพระพุทธเจ้าสิบองค์ข้างหน้านู่น อ้าวสิบยี่สิบองค์ข้างหน้าเต็มแล้วนะ
ครับ อืม
พร้อมที่เป็นพุทธะได้ด้วย แต่ต้องรอ รอคิวไง
เพราะอย่างมีคนชอบถามทำไมต้องสร้างพระเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับหลวงตามีประโยชน์อะไร
โอ้เขาไม่รู้ถ้าเขารู้เขาไม่พูดหรอก
ครับ
การสร้างภาพคือการสร้าง รูปและนามเป็นการกระจายรูปนามให้กับโลกวิญญาณและส่วนใหญ่ มนุษย์ในยุคนี้ไม่รู้หรอก
ครับ
แต่กับมนุษย์รู้บางคน ไปอธิษฐานกับพระเนี่ย ได้นะซูนะ
อืม
พระบางองค์ในประเทศไทยเนี่ยลงไปอธิษฐานเถอะ ใครช่วยล่ะ อ้าวก็เทวดาที่ได้บุญจากพระไง ความสว่างมาที่พระ ก็ไปที่เทวดาก็มาที่เรา มันเวียนบุญอย่างเงี้ย
ยิ่งถ้าที่ไหนมีการสวดมนต์ภาวนาเทวดาก็จะเยอะที่จะดูแลพุทธรูปองค์ใช่ไหมครับหลวงตา
เยอะ เขาไม่มาหรอกมันไปตาม พุทธรูปนั่นอ่ะมันไปตามรูปลักษณ์นั่นอ่ะ
อืม
มันไปสามโลกธาตุในสวดนะ
ครับ
ไม่ใช่ไปเฉพาะมนุษย์นะ สมัยที่สวดมนต์อยู่กับท่านนะ ท่านให้ดูทุกอย่างนะ สิ่งที่ท่านทำ ท่านให้ดูทุกอย่างไง ใช่ไหมล่ะ คือแนวทางท่านเนี่ย ท่านสอนวิธีการเวียนว่ายตายเกิด ทำไงเกิดแล้วจะสร้างกำลังให้ได้มากที่สุดแต่ละภพแต่ละชาติ เข้าใจนะจูนะ ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันมีประโยชน์ ไม่ใช่ไป ห่อวัตถุมงคลอยู่ไม่ใช่
ครับ หลวงตาครับการติดหนี้แผ่นดินนะครับคืออะไรครับ
การติดหนี้แผ่นดิน <laughs> ติดหนี้ส่วนรวมเหรอที่เขาติดติดกันนั่นแหละ
ครับ
เงินในคนส่วนรวมแล้วเอาไปใช้ส่วนตัว
เหมือนพวกทุจริตคอร์รัปชันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ มันไม่ใช่สุจริตคือเอาไปใช้ก่อนไง
อืม
เอาเงินส่วนรวมเนี่ยเงินภาษีส่วนรวมเนี่ยไปใช้ส่วนตัว
ครับ
ไปใช้พวกพวก
อืม
ญาติโกโหติกานะ
ครับ
ท่านให้ดูด้วยเมื่อก่อนนะ
อื ม
ถ้าเองทำเองต้องชำระหนี้คืน
ครับ
ค่อยๆคืนก็ถ้าเองทำ ในอดีตเคยทำเนี่ย แค่เอง รับราชการนะ เองเลี้ยงชีวิตต่อชีวิตอย่างเงินคนในประเทศเนี่ยลองคิดดูดิ เออถ้าเองไม่เข้าใจเนี่ยเองตายนะต้องบอก ท่านสอนหมดแหละหลวงพ่อ
ครับ
วิธีแก้ ทำไงจะแก้ นะอย่างเนี้ยอย่างหลวงตาบวชเนี่ยนะวิธีการไม่ให้ติดทำยังไง ท่านสอนหมดแหละ ไม่ติดท่านสอนไว้แล้ว เอาไปกินกาแฟต่างประเทศก็ไม่ติด เอาไปกินที่ไหนก็ไม่ติด เพราะวิมีวิธีไง แต่ไม่บอก
ครับ
อ้าวจะบอกทำไมล่ะตุ ถ้าตุไม่สึกก็จะบอกอยู่นะ อธิษฐานเนี่ยไม่สึก จะบอกวิธีแล้ว วิธีไม่ให้ติดเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นพวกที่ นั่นนะไปดูในนรกอะ สมัยที่อยู่ท่านให้ไปดูด้วย พวกนี้แหละพวกใหญ่ๆนั่นนะ
โอ้มันหนักมากเลยครับหลวงตา
เออหนักนะแบกดินอยู่ยังมีเลย
ครับ
ตอนนี้ยังแบกอยู่เลย
โอ้โห
เหมือนหนุมานเนี่ยแบกแบกหินอยู่ที่
ครับ
เขาอะไรนะลพบุรีอะ แบกอย่างนั้นอะ
ครับ อ้าวหลวงตาครับแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอย่างคนพ่อเนี่ยครับเป็นคนไปเอามาแล้วก็เอาสตังค์ตัวนั้นไปเลี้ยงครอบครัวอย่างนี้อย่างแม่กับลูกก็จะ
เราลูกนี่เราต้องแผ่ด้วย
ถ้าแม่กับลูกไม่รู้เรื่องก็จะรับกรรมไปด้วยครับ
แน่นอนนะ
อืม
หลวงตาเจอหลายหลายเคสแล้ว
ครับ
ลูกเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์ เป็นไม่ค่อยปกติ แต่มารดาบิดาต้องเลี้ยงอ่ะ
อืม ครับ
ทิ้งก็ไม่ได้เพราะมีคนเดียวด้วย
อืม
สมัยก่อนลูกเป็นคนทำพ่อแม่เป็นคนจีนไปด้วยไง
ครับ
ท่านให้เรียนหมดแหละ
อืม
เรื่องกรรมเรื่องพวกนี้
หรือไม่
หลวงพ่อท่านให้เรียน
ลูกก็จะเกเรติดคุกติดตารางอะไรเงี้ยครับ
แน่นอนนะ กรรมล้วนๆนั่นแหละ
ทำให้พ่อแม่กลับเป็นทุกข์อีกทีหนึ่ง
แน่นอนนะ
โอ้โห
ท่านให้เรียนรู้วิธีแก้ด้วย
ครับ
ถ้าแก้ไม่ได้ก็อย่าไปแก้ถ้าแก้ได้ก็แก้ให้เขาหน่อยประมาณนั้น
อืม